ข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการเมืองไทย จุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่แล้วเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงผู้นำแต่ยังสะท้อนถึงทิศทางใหม่ของพรรคการเมืองที่หลายคนจับตามองว่าจะนำพาประเทศไปในทางไหนแต่เดี๋ยวก่อนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงจริงๆหรือเป็นแค่การปรับตัวเพื่อรักษาอำนาจ บางทีเราควรดูก่อนว่าผลโหวตครั้งนี้ออกมาอย่างไรและมันบอกอะไรกับเรา ให้เรามาเล่าถึงรายละเอียดกันให้ชัดเจนสำหรับทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่ยังใหม่กับโลกการเมืองไทยพรรคเพื่อไทยเป็นหนึ่งในพรรคใหญ่ที่มีบทบาทสำคัญในการเมืองไทยมานานวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาหกนาทีนาฬิกาพวกเขาจัดประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่รวมถึงคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส ของพรรคนี้ในที่ประชุมนั้นผู้เข้าร่วมได้ลงคะแนนเสียงโดยตรงเพื่อเลือกนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สส จังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพหัวหน้าพรรคเป็นเหมือนกัปตันทีมฟุตบอลเขาเป็นคนที่นำทีมวางแผนยุทธศาสตร์และตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆเช่นการหาเสียงเลือกตั้งหรือการเจรจากับพรรคอื่นหัวหน้าพรรคไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาดแบบประธานาธิบดีแต่เขามีบทบาทใหญ่ในการกำหนดทิศทางของพรรคซึ่งอาจส่งผลต่อนโยบายที่อาจจะเป็นกฎหมายในอนาคตเช่นนโยบายเศรษฐกิจหรือสังคมสำหรับคนไทย ในครั้งนี้มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งหมด สามร้อยหกสิบเก้า คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกพรรคหรือผู้แทนจากจังหวัดต่างๆ จุลพันธ์ได้รับคะแนนเสียงถึง สามร้อยห้าสิบสี่ คะแนนแสดงให้เห็นว่ามีการสนับสนุนอย่างท่วมท้น แต่ที่น่าสนใจคือมีผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนถึง สิบห้า คน ซึ่งอาจบ่งบอกถึงความเห็นขัดแย้งภายในหรือการลังเลในบางกลุ่ม แต่เดี๋ยวนี้เองที่หลายคนมองข้ามไปนี่อาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในพรรคที่เคยมีผู้นำคนอื่นๆมาก่อนหน้านี้ และนี่คือจุดที่อาจเกิดความเห็นแตกต่าง บางคนมองว่าการเลือกจุลพันธ์เป็นการเปิดตัวรุ่นใหม่ที่สดใหม่และพร้อมนำพาไทยเข้าสู่ยุคใหม่ แต่บางกลุ่มอาจโต้แย้งว่ามันเป็นการต่อเนื่องของอุดมการณ์เดิมๆที่อาจไม่ตอบสนองต่อความต้องการของคนรุ่นใหม่มากพอจุลพันธ์เป็นคนที่ได้รับความนิยมในบางเรื่องแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายตรงข้ามที่มองว่าเขาเป็นตัวแทนของเก่าในขณะที่สังคมไทยกำลังเรียกร้องใหม่ คุณคิดอย่างไรนี่เป็นก้าวที่ดีหรือเป็นแค่การหมุนเวียนอำนาจที่ไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ มาแบ่งปันความ เห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะฉันอยากรู้ว่าทุกคนเห็นต่างกันอย่างไร